สวัสดีครับ ผมเอ็กอุดรปากแปรนะครับ สวัสดีนะครับผมเอ็กอุดรปากแปรนะครับมื้อนี้ก็มา หามาฟาร์มที่ว่าไลฟ์สดมื้อนั้นครับว่าสิไปนะครับเบิ่งทางกัน โอ้นะครับยังมาทำนะครับถ้ามีงบแล้วเพิ่นน่าจะเฮ็ดนะครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้ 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 สุดยอดมันเลยนะ โอ้โห ครับอย่าลืมว่านะครับทางนี้นะครับคันว่าแม่นทางนี้คือบ่ คือผิดทางครับ นะครับ ทางนี้แน่นอนครับทางเดียวครับ โอ้นะครับ ไม่มีทางอื่นแล้วนะครับนี่ โอ้โอ้ my god นะครับ เดี๋ยวอันนึงนะครับนี่โอ้โอ้นะครับนะ นะ เมื่อกี้มาสิกัดนะครับเมื่อกี้ คือ เขามานี่โอ้ขู่ผมอย่างเดียวครับนี่ ผมต้องระแวงนี่เลยครับนี่ ไม่ได้แล้ว โอ้โอ้โอ้นะครับ ผมต้องหันซ้ายหันขวาแล้วตอนนี้ เพราะเดี๋ยวว่าต้องขับแห้งด้วยครับนี่ คือแบบมัน <laughs> ขันขับไม่แห้งกับสี สีลมนะครับนี่ ผมก็ต้องแบบระแวงนะครับครับแบบ กลัวแบบมาขาบขาผมลักษณะเออนะครับแบบขาบขาแบบปัดไปเลยแบบ โอ้โหนะครับ ต้องมาระแวงระแวงเยอะ นะครับ ถือบ่นอ มาถึงทางบ่นอ หันที่ทางนี่กลับไปไหมผมกับอันนี้อยู่นะ <laughs> ข้างหลังน่ะหมาสามตัวอยู่นะ นะครับ นะครับ ทางนี้นะครับยังบ่เฮ็ดใหม่ครับยังบ่อันนี้ปานใดครับ โอ้นะครับ แม่นบ่ล่ะน้อ ถึงทางบ่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็สงสัยว่าผมน่าจะมาผิดทางนะครับนี่ นะครับไม่รู้ว่ายังไงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงเนาะว่าผิดทางบ่ แน่นอนครับ มาผิดทางครับนี่ ครับหลังจากผมได้โทรหาแม่ผมแล้วนะครับนี่ก็คือผมเลยนะครับ ทางก็ต้องมาอยู่ทางหน้าผมผมผมคือ เอาจริงๆอ่ะผมบ่ต้องตรงมาขนาดนี้หรอกนะ ที่จริงผมต้องเอ่อ เข้ามาทักปั๊บมันจะมีอีกซ้ายมือผมคิดว่าบ่แม่น ผมละตรงมาเลย นะครับ ไปเบิ่งกันเลย ครับวันนี้มาขายหัวเราะนะครับเนี่ย มาขายหัวเราะนะครับวันนี้ ก็มื้อนี้ก็บ่บ่ค่อยมีหยังนะครับ มาถ่ายถ่ายหยังนะครับบริว่าบริษัทอันเขตอันนี้นะครับนี่ก็เป็น ขายหัวเราะนะครับมื้อนี้ก็มาขายขายหัวเราะนะครับ ซื้อบ่ครับซื้อบ่ครับ <laughs> นะครับนี่ นะครับ ขายขำขายขำครับ นะครับ ต้องฝ่าไปกลับไปไปครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงแล้วนะครับ น่าจะแม่น เราจะต้องรีบจักหน่อยครับ นะ ที่แท้ผมเลย โอ้โห เลยเลยแบบงงๆนะครับ นะน่ะผมมาแล้ว หมาสามตัวแล้ว <laughs> โอ้ จังไดล่ะเนาะ โอ้ผมก็บ่เหลียวเบิ่งขวามือนะครับนี่ว่า เสมาเด้อ อย่าเห่าเด้อ เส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  อย่าฝ่าเด้อสู แป๊บนึงนะครับ วางกล้องไว้เนาะครับนี่ไปเบิ่งกันเลยครับว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจากนี่ผมมาจากทางนั้น ผมออกมานี่ ครับ น่าไปเบิ่งกันเลยว่าเป็นยังไงต่อนะครับ
ดูพี่ไว้
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กด
กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
เอ็กซ์ อุดรปากแปรนะครับ
เออเออนั่นเป็นสโลแกนแกล้งปากแป้ว
อ๋อ
ลบ ปิดกากบาท